สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการใช้สูตรที่เกี่ยวกับ text หรือว่าข้อความนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมคำว่า I here to ไว้แล้วนะครับ ในช่อง B2 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถใช้สูตรอะไรได้บ้างนะครับ ในการปรับแก้ไขข้อมูลในเซลล์ B2 อันดับแรกนะครับ หากเราอยากที่จะแปลงข้อมูลในเซลล์ B2 นะครับ ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย เราสามารถใช้สูตร upper นะครับ กดอ้างอิงไปที่เซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากเราอยากจะทำให้เขาเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับ เราก็สามารถใช้สูตร lower นะครับ แล้วก็อ้างอิงไปที่เดิมนะครับ แล้วก็กด enter หรือถ้าหากข้อมูลในเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ เป็น title นะครับ หรือว่าเป็นหัวเรื่อง เราอยากให้พยัญชนะแรกของทุกคำนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สูตร proper นะครับ แล้วก็ไปอ้างอิงตรงเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter หากเราอยากจะค้นหาอักษรสักตัวหนึ่งว่าเขาอยู่เป็นลำดับที่เท่าไหร่ เราก็สามารถหาได้นะครับ โดยการใช้สูตร find เราอยากจะหาคำว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัว R นะครับ โดยการคลุมไว้ด้วยฟันหนู กดคอมมาทีนึงนะครับ แล้วก็ให้เขาไปหาตรงเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter เขาจะ return ออกมาเป็นตัวเลขนะครับ คือตัวอักษร R เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ในเซลล์ B2 หากเราเปลี่ยนจาก R ตรงนี้นะครับ เป็น I นะครับ แล้วก็ลองกด enter ดูนะครับ I เนี่ยอยู่อันดับที่ 1 หรือหากผมเปลี่ยนจาก I ตัวใหญ่เป็น I ตัวเล็ก แล้วก็กด enter ดูนะครับ เขาจะ return ออกมาเป็น error value นะ เพราะว่าสูตร find เนี่ยเป็น case sensitive นะครับ case sensitive ก็คือตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีแก้เนี่ยเราก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ โดยการใช้สูตร search นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเป็น i ตัวใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปเลือกเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter นะ เขาก็จะ return ออกมาเป็นหมายเลข 1 เหมือนกันนะครับ หากผมเปลี่ยนจาก i ตัวใหญ่เป็น i ตัวเล็กตรงนี้ แล้วก็กด enter ดูนะครับ จะไม่ขึ้น error นะครับ เพราะว่าสูตร search เนี่ยเขาไม่ได้แคร์ case sensitive ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะตัดข้อความบางส่วนจากเซลล์ B2 ได้นะครับ โดยการใช้สูตร left แล้วก็ไปอ้างอิงตรงเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ คอมมาทีหนึ่งหากผมใส่หมายเลข 6 นะครับ แล้วก็กด enter ดูนะ เขาก็จะ return ออกมา 6 ตัวอักษรนะครับ นับจากทางซ้ายมานะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นหมายเลข 1 ดูนะครับ เขาก็จะ return ออกมาแค่ตัว i เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับ เราสามารถใช้สูตร right ได้นะครับ เพื่อที่จะตัดมาจากทางขวาโดยการไปอ้างอิงสูตร B2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอมมาตอนนี้ผมจะเอาแค่ 2 นะครับ ซึ่งถ้านับมาจากทางขวาแล้วเนี่ย เราจะต้องใส่หมายเลข 3 แล้วก็กด enter นะครับ ในกรณีที่เราใช้สูตร right เนี่ย พบปัญหาบ่อยก็คือ มันจะมี space ที่ต่อท้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ space เข้าไป 2 ตัว 1 2 space ที่เรามองไม่เห็นนะครับ สูตร left เนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าสูตร right เนี่ยเขาจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันมี space ที่เรามองไม่เห็นเนาะ มันก็จะ return ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการใช้สูตร trim นะครับ เพื่อที่จะล้าง space ที่ไม่พึงประสงค์ออกไปนะครับ แล้วก็ลองกด enter ดูนะ เขาก็จะ return ออกมาเป็น I here to แล้วนะครับ ทีนี้เราจะสามารถเช็คได้ยังไงว่า space มันหายไปแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้สูตร range นะครับ เพื่อที่จะให้เขานับจำนวนตัวอักษรที่อยู่ในเซลล์นั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกตรงเซลล์ B2 ก่อนนะครับ แล้วก็ลองกด enter ดูนะ ในเซลล์ B2 เนี่ยมี 12 digit นะ หรือว่า 12 ตัวอักษร เดี๋ยวเราลองมาเช็คเซลล์ B10 ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรา trim ไว้แล้วนะ เราก็ลองกด enter ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเหลือแค่ 10 ตัวอักษรนะครับ เพราะว่าสูตร trim เนี่ยเขาลบ space ที่อยู่ตรงท้าย 2 ตัวออกไปหมดแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาใช้สูตรเพื่อที่จะตัดเอาเฉพาะตรงกลางที่เป็นคำว่า here นะครับ โดยการใช้สูตร mid นะครับ แล้วก็ไปอ้างอิงตรงเซลล์ B2 เหมือนเดิมนะครับ กดคอมมาทีถึงตรง start number เนี่ย เราจะเริ่มตัดจากคำที่เท่าไหร่นับจากทางซ้ายมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นหมายเลข 3 นะครับ เพราะว่าตัว h เนี่ยมันเริ่มจากตำแหน่งที่ 3 เนาะ จะตัดไปกี่คำนะครับ ผมจะตัดไป 4 คำ แล้วก็กด enter ดูนะครับ เราก็จะได้คำว่า here มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ หากเราอยากจะรวมคำว่า I here to กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถใช้สูตร concatenate ได้นะครับ โดยการเลือก argument ที่ 1 เป็น I นะครับ argument ที่ 2 เป็น here แล้วก็ argument ที่ 3 เป็น to นะครับ แล้วกด enter เขาก็จะรวบคำกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ อีกวิธีนะครับในการต่อคำก็คือเราอาจจะมาเลือกตรง I นะครับ แล้วกดเครื่องหมาย and here กดเครื่องหมาย and แล้วก็ไปที่ to นะครับ แล้วก็กด enter แต่ว่ามันไม่มี space ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะสร้าง space ขึ้นมาได้นะครับ โดยการทำเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ I นะครับ กดเครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็พิมพ์ฟันหนู เว้นวรรคฟันหนู แล้วก็ and แล้วก็ไปเลือกคำต่อมา here นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ and ฟันหนู space ฟันหนู แล้วก็ and นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำสุดท้าย to นะครับ แล้วกด enter หากเราอยากจะเช็คว่ามันเหมือนกันจริงหรือเปล่า เราก็สามารถใช้สูตร exact นะครับ เพื่อที่จะเช็คคำคำนี้ว่าเหมือนกับต้นฉบับมันที่อยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับ กด enter นะครับ สูตร exact จะ return ออกมาเป็น true กับ false นะครับ ถ้าขึ้นว่า true ก็แสดงว่าเขาเหมือนกันจริงนั่นแหละ ต่อมาหากเราอยากที่จะ copy คำเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้สูตร left แล้วก็ไปหาคำที่เราอยากจะ copy comma ทีนึง เราอยากจะ copy กี่ครั้ง อันนี้ผมใส่เลข 3 ไปเนาะ แล้วก็กด enter ต่อมาหากเราอยากที่จะแทนที่คำคำนี้ด้วยคำคำนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้สูตร replace แล้วก็เลือกไปที่เซลล์ที่เราต้องการจะแก้ไขเลือกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด comma ทีนี้เราต้องมาหาจุดที่เราจะ replace นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเริ่มจากตำแหน่งที่ 1 นะครับ แล้วก็นับไปแค่ 1 คำนะครับ ผมจะแทนที่ตัว i นั่นแหละ argument สุดท้ายนะครับ จะแทนที่ด้วยคำว่า v นะครับ แล้วก็กด enter นะคำว่า v นะครับ ก็จะไปแทนที่ i แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต copy ข้อมูลตรงนี้นะครับ เอามาวางเพิ่มคำไปอีกนิดหน่อยนะครับ สูตรที่เราใช้ตัดกันไปตัดกันมาเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเอามารวมกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะตัดเอาแค่ I here to นะไอ้3คำข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาออกไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเช็คก่อนว่าเขามีกี่คำครับในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดจากทางซ้ายมานะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าทั้งหมดมี 13 เราก็ใส่หมายเลข 13 นะครับ เราจะตัดกี่คำออกไปนะครับ3นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็น I here to แล้วนะครับ ก็สามารถเอามาใช้รวมๆปนๆกันได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะเขียนรวบไปเลยทีเดียว โดยการเขียนสูตร left นะครับ อ้างอิงตรงเซลล์ D2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สูตร range ทับเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปอ้างอิงตรงเซลล์ D2 แล้วก็ลบ 3 กดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็กด enter ถ้าเรารู้เทคนิคเราก็สามารถตัดได้ทุกข้อความนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ โดยการตัดคำตรงกลางออกมานะครับ ผมจะตัดคำว่า here ออกมานะครับ ซึ่งผมจะเขียนสูตร search มาก่อนนะ เพื่อที่จะหาคำว่า h ว่าเขาอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ของเซลล์ D5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter ต่อมานะครับ ผมจะใช้เหมือนเดิมเลยก็คือสูตร mid นะครับ แล้วก็ไป refer ตรงเซลล์ D5 ตรงนี้นะครับ กด comma นะครับ เราจะ start ที่ 16 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะนับไป 4 ตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาคำว่า here นะครับ วงเล็บปิดแล้วก็กด enter หรือเราอาจจะเขียนรวบไปทีเดียวนะครับ โดยการใช้สูตร mid ไปอ้างอิงเซลล์ D5 ตรงนี้นะครับ กด comma ทีนึง แล้วเราก็ใช้สูตร search นะครับ เป็น argument ที่ 2 ของสูตร mid เราจะไปหาคำคำไหน หาคำว่า h ที่ไหนก็คือตรง D5 นะครับ แล้วก็กด comma วงเล็บปิดตัดมา 4 คำนะครับ วงเล็บปิดแล้วก็ enter ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ พิมพ์สูตร today ออกมาก่อน แล้วก็ผมจะพิมพ์ wording เดี๋ยวผมจะรวบคำนี้กับคำนี้ไว้ด้วยกันนะครับ โดยการใช้สูตร concatenate ตะกี้นะครับ ไปเลือกเซลล์นี้นะครับ กด comma ทีนึงแล้วก็ไปเลือกเซลล์นี้แล้วกด enter นะครับ เขาจะไม่ return ออกมาเป็นวันที่ที่เราต้องการนะครับ เราจะต้องแปลงข้อมูลจากเซลล์ D8 ตรงนี้นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ใน format ของวันที่เนี่ยให้เป็นรูปแบบของ text ก่อนนะครับ โดยการใช้สูตร text นะครับ เลือกไปที่เซลล์ที่เราต้องการที่จะแปลงข้อความให้เขาเป็น text นะครับ กด comma ทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาแปลงออกมาเป็นวันที่ 2 ตัวนะครับ กดเว้นวรรคทีนึงแล้วก็เป็นเดือน กด enter นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นข้อความให้เราพิมพ์สูตร is text แล้วก็มาเลือกตรงเซลล์ D11 ตรงนี้นะครับ กด enter นะครับ ถ้าเป็น true เนี่ยแสดงว่าเขาเป็น text อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้สูตร concatenate อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะบวก my birthday ตรงนี้นะครับ กับวันที่นะครับ แล้วกด enter ดูนะครับ ก็จะได้คำที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตร value แล้วก็ไปเลือกตรงวันที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแปลงเขาออกมาเป็นตัวเลขนะครับ แล้วถ้าผมอยากที่จะแปลงตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทย ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้สูตร baht text แล้วก็ไปเลือกตรงเซลล์ D15 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter เขาก็จะ return ออกมาเป็นคำภาษาไทยนะครับ 44,357 บาทถ้วน วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับ แล้วก็หากมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สุดท้ายหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ